คนวันอังคารก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าบันดาลโชค คลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์นะคะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดส่งของขวัญด้านล่างตรงนี้นะคะ คอมเมนต์นะคะ ได้เลยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ค่ะ คนวันอังคารดูเหมือนจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะ เนื่องจากว่าไพ่ใบแรกก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะไม่ว่าในช่วงนี้คุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดเทพองค์ใดก็ตามนะคะ ก็ถือว่าได้เจอด้วยบุญสัมพันธ์นะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นนะคะ อาจจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะท้าวเวสสุวรรณองค์พญาครุฑพญานาคก็ได้นะคะ ขอในสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ไม่เกินแรงกรรมมีโอกาสสมหวังนะคะ หรือใครที่อยากจะขอเรื่องที่เกี่ยวกับลูกหรือบริวารนะคะเพราะว่าไพ่วันนี้ของคนวันอังคารเนี่ยล้วนเกี่ยวกับครอบครัวลูกและบริวารนะคะ เช่นอยากให้ลูกสอบติดนะคะ สอบแข่งขันได้นะคะ แบบนี้ตัวอย่างนะ ถ้าไม่เกินแรงกรรม แล้วก็ไม่เกินแรงกรรมของดวงของลูกเราด้วยนะคะนะของเจ้าชะตานะคะ เห็นไหมว่าไพ่ครอบครัวโดดเด่น บางคนอาจจะรอการตั้งครรภ์มานานนะคะ อยากตั้งครรภ์อยากมีบุตรนะคะ มีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์นะคะ เวลาที่ เราทำบุญนะคะ แล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดเราจะไปขอบุตรเราก็บอกได้นะว่าถ้าเกิดมีเทวดานางฟ้านะคะองค์ใดท่านใดที่อยากจะเกิดมาเป็นลูกเรานะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนที่ทำบุญอยู่ในศีลธรรมแบบเนี้ยก็ลองขอได้นะคะ มีโอกาสได้สูงมาก อาจจะได้แฝดด้วย อาจจะได้แฝดนะคะ แล้วก็ใครที่มีบุตรยาก แล้วก็ทำกิฟต์อะไรแบบเนี้ย ทำมาหลายรอบช่วงนี้ก็มีโอกาสได้เจอหมอดี ได้เจอคำแนะนำดีๆนะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะ หรือถึงแม้ว่าคุณไม่ได้คิดในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ในเรื่องของบริวารนะ ก็จะโชคดีได้พนักงานได้ลูกน้องนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีนิสัยคล้ายๆกันนะ มีความชอบเหมือนๆกัน หรือว่าเห็นแล้วเรารู้สึกว่าถูกชะตา อุ๊ย คนเนี้ยน้องคนนี้มาสัมภาษณ์งานแล้วมาทำงานกับเรารู้สึกว่า ใช้งานแบบน้องแล้ว เขาเรียกว่า เป็นไปอย่างที่เราหวังนะคะ ก็สอนงานกันไปเป็นทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยจะได้บริวารดีรู้ใจกัน เรียกว่ารู้ใจกันนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดช่างซักช่างถามนะคะ หรือว่าตัวคุณเองมีบุตรมีลูกเองก็จะเป็นเด็กฉลาดนะคะ เด็กฉลาดในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งนะคะ แต่ว่ามีความเป็นตัวเองสูงนะ เอาตัวรอดนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ อาจจะมีเทวดานางฟ้านะ เราไปขอ ช่วงจังหวะเวลามันได้นะคะ เขาต้องลงมาเกิดพอดีนะ ก็ขอให้เกิดมาเป็นลูกเรานะคะ ก็แล้วแต่กับบุคคลนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปล่อยไปตามธรรมชาติก็ได้นะคะ หรือถ้าคนที่ไม่พร้อมก็ต้องป้องกันดีๆนะคะ เรื่องของความยุติธรรมนะคะ จะเห็นว่ามันมีการแบ่งเค้กแบ่งก้อนนะคะ เท่าๆกัน เตือนในเรื่องของความยุติธรรม ถ้าคุณเนี่ยมีลูกหรือมีบริวารนะคะ พยายามปฏิบัติ ให้เท่าเทียมกัน อย่าเลือกที่รักมักที่ชังนะคะ ต้องมีมาตรฐานเนาะ ก็คือสั่งงานทั้งคู่เหมือนกันนะคะดูที่ผลงานวัดระดับนะคะ ไม่ใช่ฉันชอบลูกน้องคนนี้เขาขอวันหยุดฉันก็ให้หยุดไม่เคยว่าเลยอีกคนนึง โอ้ไม่ได้หยุดเลยแบบนี้นะคะ จัดตารางก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่มันทำให้เกิดความบาดหมางใจได้ หรือถ้าคุณมีบุตรอยู่ก็ต้องสังเกตนะคะว่าเราโฟกัสกับลูกคนเล็กมากกว่าหรือเปล่านะคะ คนโตก็อาจจะน้อยใจได้ มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นความฝังใจได้อยู่เหมือนกันนะ เกี่ยวกับลูกและบริวารนะคะ หรือว่าในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดกนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องนี้เข้ามานะ มีเรื่องเกี่ยวกับ มรดกทรัพย์สินมีการจะแบ่งอะไรแบบนี้ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ ยุติธรรม สมมุติคุณพ่อคุณแม่เสียมีการจะแบ่งมรดกเนี่ยจะขอพี่ได้ไหม ขอให้มันยุติธรรมแบบนี้ก็จะมีโอกาสในเรื่องของคดีความอะไรแบบนี้ก็จะไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ ก็จะสมเหตุสมผลค่ะ